สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง SorTan ซ้อแตนจากห้างทองชัยภัทรกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะซ้อแตนจะพาทุกคนไปซื้อขายทองคำที่ประเทศฮ่องกงกันค่ะ โดยภารกิจวันนี้มี 3 อย่างนะคะ 1 คือการที่ซ้อแตนจะนำทอง 96.5 ของไทยเรามาขายที่ประเทศฮ่องกงค่ะ 2 ซ้อแตนจะนำทอง 99.9 เนี่ยขายที่ประเทศฮ่องกงค่ะ และ 3 ซ้อแตนจะซื้อทองที่ฮ่องกงกับประเทศไทยกันค่ะ การซื้อขายทองวันนี้จะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามช่อง SorTan ซ้อแตนไว้ด้วยนะคะ ก่อนเริ่มภารกิจในวันนี้นะคะซ้อแตนจะพาทุกคนไปดูกันก่อนค่ะ ว่า 1 นะคะ ทอง 96.5 ที่ซ้อแตนนำมาขายนะคะ จะเป็นแหวนทองน้ำหนักครึ่งสลึงวงนี้ค่ะ เป็นทองไทยเราเองนะคะ ภารกิจที่ 2 ค่ะ ที่ซ้อแตนจะนำทอง 99.9 ไปขายนะคะ จะมีแหวนค่ะ น้ำหนักประมาณ 3.4 กรัมวงนี้ กับสร้อยคอนะคะ น้ำหนัก 20.7 กรัมค่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นทอง 99.9 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าการรับซื้อทองของที่ฮ่องกงเนี่ย ทองไทยบ้านเรา 96.5 กับ 99 เนี่ย เขาจะรับซื้อเป็นอย่างไรบ้าง และภารกิจสุดท้ายนะคะ ซ้อแตนจะไปซื้อทอง 99.9% นะคะ มาใส่กับตัวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าร้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มภารกิจที่ร้านนี้กันนะคะ ก็พอเข้ามาเนี่ยร้านก็ใหญ่นะคะ มี2หน้าห้อง เดี๋ยวเราทำการซื้อขายฝั่งนี้ค่ะ โอเค
This not for cannot.
Cannot, it's from Thailand.
Yes. Yeah, because if for Hong Kong, you for itself for me, you for only for 4 3 9 3 4 9. But this is for only for 24 22K.
Oh, so which one you accept again?
9 24.
24. Oh, this like 23 something.
22 only.
Oh, thank you. Okay, in this case, so and cannot at all.
Maybe you for less though.
อ๋อ for less
嗯，喂，幫我哋問一問啊。
ก็เมื่อกี้นะคะซ้อแตนลองถามขายทองไทย 96.5 นะคะ ทางร้านก็บอกว่าไม่รับซื้อเพราะว่าทองของเราเนี่ยมันต่ำกว่า 24K 24K ก็คือทอง 99 ของบ้านเขาค่ะ อันนี้มันอยู่ประมาณ 23 กว่า เขาก็ไม่รับซื้อแต่เขาจะไปเช็คเพิ่มเติมให้ แต่เขาก็แจ้งว่าถ้าขายมันจะได้ราคาต่ำนะ ก็เดี๋ยวลองดูกันค่ะ For this one.
Can you this for 49 can for sell for me
For now. โอเค
five five for check for go.
Five อ๋อโอ เค
Five for check for go.
Can.
Yes.
และเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับทอง 99 นะคะ ซึ่งเป็นแหวนวงนี้ ก็คือรับซื้อแต่เขาขอเผานะคะ ซึ่งเราให้เผาอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นทองแท้ 99 นะคะ ก็เดี๋ยวขายตัวนี้เราซ้อแตนจะดูเปลี่ยนแหวนวงใหม่นะคะ
And if this is
It is per weight, right?
yes. This not for go to buy.
Is this the price or the weight? Like 177.
Today you for go price.
เดี๋ยวขอซ้อแตนเลือกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู และนี่ก็เป็นวงที่ซ้อแตนเลือกใหม่นะคะ จะหนัก 4.70 กรัมค่ะ เป็นทอง 99.99 นะคะ เดี๋ยวซ้อแตนสรุปคร่าวๆนะคะ สรุปวันนี้นะคะซ้อแตนมาทำภารกิจเนาะ อันแรกค่ะคือมาขายทองไทย 96.5 ก็คือไม่รับซื้อ อันที่2นะคะ มาขายทอง 99.9 นะคะ ก็คือเขารับซื้อค่ะ ข้อที่3นะคะซ้อแตนมาซื้อทองที่นี่นะคะ ก็คือได้แหวนหนักประมาณ 4.7 กรัมไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอเขาเช็คและสรุปราคามาให้อีกทีนึงค่ะซ้อแตนจะบอกว่าทองที่ร้านนี้นะคะ ที่ฮ่องกงเนี่ยจะเป็นทอง 99.9 ก็คือทอง 24K ค่ะ
You take picture.
ลวดลายจริงๆ
This cannot for you.
ถือว่าสวยนะ อยู่ในร้านเนี่ยแสง ส่องสวยงาม
You can take picture.
สวยงามนะคะ ต้องมีหลานเข้ามาประกอบด้วยนะคะ หลานจะติดน้าแตนมากเลยใช่ไหม เนี่ยตัวอย่างทองหน้าตู้เขานะคะซ้อแตนว่าจริงๆแบบ
可能唔記得錢，唔記得鎖幾錢以上，
สีมันก็ดูสดใสดีนะ
唔可以，只可以6個月。因為黃金佢本身唔可以。
แล้วซ้อแตนถามพนักงานแล้วนะคะ ทองที่ดูใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วจะใช้ในพิธีงานแต่งงานนะคะ ส่วนมากใน everyday อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ใส่กัน แต่ถ้าในงานแต่งเนี่ยจะใส่ ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ ก็จะมีนี่ทองแต่งงาน ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เนี่ยนะ ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้เขาไปเผาทองเรามาแล้วนะคะ
304，304，
The same way.
Same same same。
โอเค
冇啊。
ทุกคนค่ะซ้อแตนนั่งไปนั่งมาก็เริ่มแบบอยากได้ไปหมดเลย แม้ว่าที่ร้านเรามีแต่ที่นี่ทองมันไม่เหมือนกันน่ะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าใครมาเที่ยวฮ่องกงนะคะ หรือทำงานอยู่ที่ฮ่องกงแล้วสนใจอยากซื้อทองรูปพรรณอ่ะ ก็ซ้อแตนมองว่าซื้อเก็บไว้ก็ได้ของเขาว่าสวย มันก็จะแตกต่างกับที่ไทยอยู่แล้วค่ะ ส่วนราคาซื้อขายก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีเนาะ ก็จริงๆซื้อที่ประเทศไหนขายประเทศนั้นราคาก็น่าจะดีสุดค่ะ ได้แหวนมาแล้วค่ะ เบ็ดเสร็จนะคะ ซ้อแตนก็เสียเงินครั้งนี้ไปประมาณ 8,000 กว่าบาทค่ะ เป็นการขายทองแล้วก็ซื้อใหม่นะคะ ก็ราคาส่วนต่างที่ต้องจ่ายค่ะ ซ้อแตนจะกลับไปสรุปให้ทุกคนฟังอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวซ้อแตนจะขอมาสรุปคลิปในวันนี้นะคะ ในภารกิจ 3 ข้อที่เราตั้งใจไปทำค่ะ ข้อแรกนะคะ ที่ซ้อแตนจะไปขายทอง 96.5% ให้กับร้านทองในฮ่องกงค่ะ ก็คือเป็นแหวนทองไทยของเรา เมื่อนำไปขายแล้วทางร้านไม่รับซื้อนะคะ เนื่องจากที่บ้านเขาใช้ทอง 99.9 แต่ของเรา 965 ค่ะ เขาเลยขอไม่รับซื้อค่ะ ภารกิจข้อที่ 2 นะคะ ที่ซ้อแตนนำทอง 99.9 ไปขายทางร้านนะคะ ก็ปรากฏว่าทางร้านนะคะ รับซื้อค่ะ โดยการรับซื้อของเขาค่ะ ก็จะมีขั้นตอนว่าขอเช็คทองนะคะ เมื่อเช็คเสร็จค่ะ เราตัดสินใจที่จะขาย เขาก็ขอนำไปเผานะคะ เพื่อเช็คว่าเป็นทองแท้จริงๆค่ะ และเมื่อเผาออกมา ราคารับซื้อที่ทางร้านทองในฮ่องกง รับซื้อซ้อแตนนะคะ ก็คืออยู่ที่ 8,600 กว่าบาทค่ะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่ซ้อแตนเนี่ยรับซื้อกับลูกค้ามาวงเดียวกันเลยนะ ตอนนั้นนะซ้อแตนรับซื้อจากลูกค้านะคะ ให้ราคาอยู่ที่ 9,000 กว่าบาท ก็จะเห็นว่าที่นี่นะคะ จะให้ราคาที่ต่ำกว่าซ้อแตนให้ลูกค้าอีกแม้ว่าเป็นทอง 99 ของบ้านเขาเลยค่ะ โดยสาเหตุที่ทางร้านทองที่ฮ่องกงนะคะ ให้ราคาต่ำกว่าแม้ว่าจะเป็นทอง 99% เหมือนกันนะคะ ก็เพราะว่าทองชิ้นนั้นนะคะ แหวนทองวงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่แบรนด์ของเขา และอีกอย่างค่ะ มันไม่ใช่ทองของประเทศฮ่องกง แม้ว่าเป็นทอง 99 ค่ะ แต่ทองนั้นเป็นทองของไต้หวันนะคะ เขาเลยต้องมีการหักส่วนต่างต่างๆค่ะ ทางร้านทองที่ฮ่องกงนะคะ เลยต้องมีการหักเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ยังมีการหักค่าคอมมิชชั่นนะคะ ในการซื้อขายธุรกรรมทองคำค่ะ ส่วนในเรื่องสร้อยทอง 99 นะคะ ที่ตอนแรกซ้อแตนเตรียมไปเพื่อจะขายเขาเหมือนกันค่ะ น้ำหนักสูงกว่าแหวนที่นำไปขาย ซ้อแตนก็ตัดสินใจไม่ขายนะคะ เนื่องจากทางร้านนะคะ ให้ราคา ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ เทียบกับเมื่อซ้อแตนให้ราคาลูกค้าตอนมาขายทางร้านนะคะ ซ้อแตนเลยเลือกที่จะเก็บไว้นะคะ ไว้คอยเอาไปหลอมส่งงานช่างดีกว่าค่ะสำหรับภารกิจข้อที่ 3 ภารกิจสุดท้ายนะคะ ที่ซ้อแตนบอกว่าซ้อแตนตั้งใจจะไปซื้อทอง 99 กลับเมืองไทยนะคะ ซ้อแตนนะคะก็ได้เลือกซื้อเป็นแหวนวงนี้นะคะ ที่โชว์ให้ทุกคนดูในร้านแล้วค่ะ โดยแหวนวงนี้นะคะ ทางร้านทองที่นี่เขาจะคิดราคาตามน้ำหนัก วงนี้จะหนักอยู่ประมาณ 4.7 กรัมนะคะ ก็คือ 1 สลึงกว่าๆค่ะ แต่เป็นทอง 99.9 โดยราคาแหวนวงนี้นะคะ หากคิดเป็นเงินไทยค่ะ จะอยู่ประมาณ 19,200 กว่าบาทค่ะ แต่เนื่องจากซ้อแตนนะคะ มีขายทองที่เป็นแหวน 99 ไปด้วย เขาให้ราคาไว้อยู่ประมาณ 8,600 ฉะนั้นซ้อแตนจ่ายส่วนต่างนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทค่ะ และสำหรับอุปกรณ์นะคะ เวลาที่เราซื้อสินค้าทองที่ร้านทองฮ่องกงเมื่อซื้อแล้วนะคะ ซ้อแตนก็จะได้รับแหวนวงที่ซื้อมานะคะ พร้อมกับใบรับประกันสินค้านะคะ แล้วก็มีกล่องสำหรับใส่แหวนแบบนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการซื้อขายทองคำที่ประเทศฮ่องกงค่ะ และถ้าหากใครนะคะสงสัยว่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยควรซื้อทอง 99 ไหม หรือมาเที่ยวฮ่องกงอ่ะซื้อทองดีหรือเปล่า โดยส่วนตัวสำหรับซ้อแตนนะคะ ซ้อแตนมองว่าหากใครอยากได้ทอง 99 นะคะ เนื่องจากหาที่เมืองไทยไม่ได้มาเที่ยวทั้งทีอยากซื้อเก็บไว้ ก็สามารถซื้อได้ค่ะ อย่างซ้อแตนนะคะ ก็มีซื้อเก็บไว้เหมือนกัน และสำหรับเวลาขายนะคะ ดีที่สุดก็คือซื้อร้านไหนในฮ่องกงนะคะ ก็ขายที่ร้านนั้นๆ หรือหากใครซื้อทอง 99 ที่ประเทศอื่นๆค่ะ ซื้อที่ไหนขายที่ตรงนั้นดีที่สุด แต่ถ้าหากใครไม่ได้มีโอกาสบินกลับไปที่เดิมที่ซื้อนะคะ ที่ห้างทองชัยภัทรของซ้อแตนนะคะ ก็ยังคงรับซื้อทองคำแท้ทุกชนิดค่ะ และจากที่ซ้อแตนนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วว่าราคารับซื้อนะคะ ของห้างทองชัยภัทรนะคะ ก็ยังให้ราคาสูงกว่าที่ฮ่องกงด้วยซ้ำค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ช่องซ้อแตนซ้อแตน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ห้างทองชัยภัทรตรงข้ามตลาดร่วมใจ เพื่อที่จะคอยติดตามไลน์อัปเดตใหม่ๆจากทางร้านด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ